วัดมหาธาตุวชิรามงคลหรือว่าวัดบางโทงจังหวัดกระบี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับการคัดเลือกในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกมาประดิษฐานให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผมได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เดี๋ยวเราไปฟังกันแล้วว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขามีความรู้สึกผันพรือกันมั่งครับ
ใช่เอกสารที่ได้มาบ้านเรานี่คิดว่ามันยากค่ะถึงนี้มาได้มันก็ดีใจค่ะ <laughs> ตื่นเต้นกันมากค่ะนี่รำตั้งห้าร้อยคนต่อวันนู้นนี่ก็รำด้วยค่ะ <laughs> โชว์มาทุกวันเลยค่ะโชว์มาตั้งห้าร้อยคนนี่แต่แต่ว่าแต่ซื้อเขาก็ไปเดินโชว์มาจากนู่นแล้วอ่ะถ้าเรียกทัดมาค่ะคือโชว์รำกันก้อนแบบนี้ถึงไปไปไปเดินจำลองกันก้อนแล้วนั่นห้าร้อยคนแต่ซื้อกันค่ะ
รวยควันปัญจครั้งปู่ครั้งยาครั้งทวดเราก็ไม่เคยพุทธเจ้ามาเยี่ยม นี่พุทธเจ้ามาเยี่ยมจากขนาดน้อยนั้น ดีใจบ่ลูกบ่หล้านว่าต้องให้มาเลย <laughs> มาเลย เพราะไม่เคยเห็นนะคนเขาไม่เคยเห็นนะนะไม่เคยเลย ดีใจ มีบุญเนี่ยมีบุญนะไปนู่นบายแต่ว่าบายนี่ ไปอยู่ ไปไหว้พระสวดมนต์สวดไร เหลี่ยม
โอ้ดีใจค่ะดีใจมากมาก ดีใจปลื้มใจบอกไม่ถูกเลยความดีใจนี่ ที่ว่าก็เหลือเป็นหนึ่งในป่าใต้ใช่ไหมต้องหาโอกาสเข้าไปกราบค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะว่าที่เขาไปอินเดียเขาก็ไปไหว้นี่เลยนะเพราะว่าเออเราไม่ได้ไปอินเดียใช่ไหมไม่มีโอกาสได้ไปเราก็โอกาสมาถึงแล้ว โอกาสมันก็โอกาสมาหาเราแล้วเราต้องถือโอกาส ให้ได้เข้าไหว้เลย
ดีใจปลื้มใจ ที่ได้ลูกหลานได้เห็นได้ชมต่อวันที่สิบห้านี้
ความเชื่อส่วนตัวเราเราคิดว่าถ้าเราได้ได้ไหว้สักการะนี้เราคิดว่ามันดีไหมครับ
ดีมากเลยเป็นสิริมงคลของกับตัวเองด้วย
ซึ่งพอคนมามากๆคนนี้เราแนมมันไหมค่าเราเตรียมของเตรียมอะไรค่าเราคิดว่าของค่ายดีไหมพี่วะ
ของค่ายดี
เตรียมไว้มากไหม
เตรียมไว้เตรียมไว้มากแม่ค้าก็มากด้วย เตรียมกัน มากมาย
นะครับขอบคุณนะครับนั่นคือภาพบรรยากาศความรู้สึกนะของพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตได้ใกล้ชิดพระพุทธองค์นะเชื่อเหลือเกินว่าพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ภาคใต้กำลังไล่ไปที่
ค่ะ ค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิต อืม อืม
จังหวัดกระบี่ห่วงรองวันนี้นะครับจนถึงวันจันทร์วันที่สิบแปดเขาบอกว่าการขาดการนะครับน้องนิบินเกือบเกือบล้านคนนะ
ค่ะ อืม
ที่จะเดินทางไปในห่วงนี้นะครับ
รับได้วันละเป็นเส้นกันนะว่าถึงแน่นอนนะคะสี่ห้าวันนี้ค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะ ครับ